สวัสดีค่ะมีกิน บะหมี่น้ำนะคะลูกชิ้นแล้วก็มีเล้งด้วยนะคะ น้ำใสนะคะ โฆษณาค่ะ ค่ะมากินกันได้เลยจ้าชามใหญ่ ชามใหญ่ค่ะ นี่ค่ะมีเล้งนะคะ นี่เล้งนะคะ มีเห็ดหอม เป็นแบบน้ำใสนะคะ เส้นเยอะค่ะ นั่งแบบสบายๆแหละ นี่นะคะ เส้นนุ่มดึกนะคะเส้นนุ่ม กินด้วยกันนะคะ มีเห็ดหอม มีเล้งด้วย ปวดหลัง ปวดหลัง นี่นะคะต้องนั่งแบบนี้สบายเนี่ยได้พิง กินเส้นมากินเส้นนะคะ ว้าวนี่โหอร่อย เสียงพัดลมจะดังนะคะ มันร้อน นี่ค่ะหัวไชเท้า กินกันได้เลยจ้า อร่อยค่ะเจ้านี้อร่อยเจ้าใหม่นะ เราจะทดสอบก๋วยเตี๋ยวแต่ละร้านนะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามากินว่าเอาเจ้าไหนอร่อยดี หมูนี่ขอทำคลิปเกี่ยวกับการกิน อันไหนอร่อยแล้วก็เอาจะมาลงคลิป สดน้ำ น้ำซุปก็จะอร่อยนะคะ ให้น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ เป็นแบบน้ำใส บำรุงร่างกายค่ะ ป๊าบป๊าบอร่อยอร่อยจ้า อร่อยมาก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะก็ขอสวัสดีค่ะนะคะขอทุกท่านมีความสุขกินต่อยาวๆเลยจ้า